ตอนนี้เราก็แวะ
ใครจะไปอิ่มหนึ่งไม้
ตอนนี้เราก็มาแวะที่ปั๊มนะครับ ในระหว่างเดินทางนี่บรรยากาศ แล้วก็ไม่ลืมที่จะดื่มเครื่องดื่มและลูกชิ้นกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ
ไม่ต้องมียุ่งยากไอ้เกี่ยวกับโควิดแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับวันนี้มาทานอาหารกันเยอะมากๆ
ต้องมีไหม เกี่ยวกับโควิด
ดูซะก่อนบรรยากาศนะครับ
ใบรับรอง
สั่งไป 10 กว่าลาได้มั้งครับเนี่ย
อย่างนักกล้าไปคราวนี้จะต้องกักตัวไหม ไม่ต้อง ไม่กักแล้วใช่ไหม
อร่อยและที่สำคัญเรามีเครื่องดื่มชูกำลังเล็กน้อย
ตรวจ ATK
โอเค เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะครับ บรรยากาศร้านอาหารนะครับ เราก็อิ่มกันเรียบร้อยแล้วถึงเวลากลับกัน เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะครับ มาแวะไหว้ สมเด็จกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์เสด็จเตี่ยนะครับ โอเค มาแวะดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะครับ เป็นน่าจะชื่อวัดบางแก้วนะ ที่มีต้นไม้อยู่ล้อมรอบโบสถ์ นี่สมาชิก นะครับ เดี๋ยวดูวิวกันนิดนึงนะนั่นเห็นไหมครับ ต้นไม้ธรรมชาติที่เขาล้อมรอบโบสถ์อยู่นะครับ วันนี้เหมือนมีงานนะ คนมาเยอะทีเดียว นี่ มาแล้วนะครับ สมาชิกของเรา เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกันข้างในนะครับ นี่เป็นวัดที่มีต้นไม้เหมือนจะเป็นต้นโพนะครับ ล้อมรอบโบสถ์อยู่ วัดโบราณนะครับ ยังมีพระอยู่ข้างในนะครับ เป็นวัดนะครับ ที่มีต้นโพล้อมรอบนะครับ
อาวาสวัดแว่นจันทร์
มาแวะซื้อ
ขอเชิญร่วมงานทำบุญ
ส้มโอขาวใหญ่อัมพวานะครับ
อดีตเจ้าอาวาส
ก็มีลูกละ
และถวายสลากพัด
120 ลูกละ
ประจำปี 2566 ในวันอาทิตย์ที่
100 แล้วก็ลูกละ80 นะครับ ตอนนี้กำลังปอกอยู่ครับ
17 กันยายน
ตอนนี้เรามาถึง Buffalo นะครับ เขาเรียกว่าเป็น Buffalo Hotel มีหลายอย่าง มีร้านอาหาร มีคาเฟ่ มีของฝากนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราไปดื่มอะไรนะครับ เราก็มาถึงคาเฟ่แล้วนะครับ ที่เราจะมาดื่มก็คือคาเฟ่ The Buffalo Cafe สถาปัตยกรรมเขาใช้ไม้ไผ่นะครับ ขึ้นทั้งเสาทั้งฝ้าเพดาน ส่วนหลังคาก็เป็น shingle เป็นดีไซน์ เดี๋ยวเราไปดูฝ้ากันนะ ฝ้าข้างในค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ เป็นไงฮะ และที่เก๋ก็คือโคมไฟ ว้าว ดีเลยนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เราขอเข้าไปนั่งกันในห้องแอร์ดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปดูห้องแอร์เขา โอเคครับ อันนี้เป็นควายน้องเผือกน้องควายเผือกนะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นควายแคะหรือเปล่า น่ารักดีนะครับดูเขากิน เราก็มาอยู่กับน้องควายนะครับมีทั้งน้องควายเผือกและน้องควายดำมีตัวนู้นอีกตัวหนึ่งนะ และขานี้เขาก็กำลังถ่ายรูปกับน้องควายกันอยู่ นี่ถ่ายรูปกับน้องควายกันอยู่อ่ะคุยกับน้องควายหน่อยสิ
โมเอ้ยไม่ใช่นั่นมันเสียงวัว
มอมอก็มอนะ
อ๋อ
ควายก็มอนะ
คุยสิคุยกันสิคุยกันสิ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออร่อยเขาบอกอร่อย
<laughs> จะคุย จะคุยกันรู้เรื่องไหมครับนี่
เขาบอกอร่อยมาก
โอเค
ข้าวหญ้าใหม่มาก
ให้ดูบรรยากาศในส่วนของโรงแรมบัฟฟาโลอีกทีนะครับ จัดได้เรียบหรูดูสบายตาดีมากเลยครับ
ขอซอส
มาทานข้าวต้มกันนะครับยังครบ
ของไส้ ขอซอสของไส้
ร้านข้าวต้มมื้อเย็นก่อนกลับบ้านนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอาหารกัน นี่เลย น่าทานกันนะครับ